ตามมาพูดคุยกับ SAMSAM THAILAND ได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็กลุ่มเพื่อบวกค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ
ช่วยเก็บไว้เลยนะคะ ใช้ดื่มน้ำอุ่นทุกวันตอนเช้าตื่นมาหนึ่งแก้วนะคะ คุณจะเห็นว่า ในร่างกายของคุณจะช่วยล้างสารพิษออกจากร่างกายแล้วก็เร่งการเผาผลาญอาหารนะคะ ตอนนี้ตอนเช้าทุกทุกวันนะคะ คุณตื่นมาเสร็จแล้วคุณก็เอาน้ำอุ่นมาหนึ่งแก้วแล้วก็ดื่มเลยค่ะ ดีมากๆค่ะ ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าประโยชน์มันมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือป้องกันการเกิดริ้วรอยนะคะ การสารพิษในร่างกายของเรานะคะจะทำให้คุณอายุมากกว่าอายุจริงนะคะ ซึ่งเมื่อคุณดื่มน้ำอุ่นเข้าไปนะคะ ประจำทุกวันนะคะอืมมันจะล้างสารพิษออกมาจากร่างกายของคุณนะคะ แล้วก็สารพิษเหล่านี้ก็จะถูกขับออกไปจากอวัยวะส่วนต่างๆค่ะ ถ่ายในร่างกายของคุณแล้วก็มันจะช่วยทำให้ผิวพรรณของคุณกระซับยืดหยุ่นนะคะ ดูอ่อนเยาว์ดูอ่อนกว่าวัยมากยิ่งขึ้นค่ะ การย่อยอาหารค่ะ การย่อยอาหารเป็นผลจากการขาดน้ำถ่ายในร่างกายนะคะ ซึ่งทำให้เกิดการปวดท้องแล้วก็ท้องอืดไปอยู่บ่อยๆค่ะ แล้วก็น้ำน้ำอุ่นหนึ่งถ้วยหนึ่งแก้วนะคะ ในตอนเช้าที่คุณดื่มในขณะที่ท้องว่างนั้นนะคะ จะช่วยทำให้กระตุ้นการทำงานของลำไส้แล้วก็ช่วยให้ร่างกายของคุณนะคะทำงานได้อย่างปกติค่ะ แล้วก็การไหลเวียนของเลือดนะคะ สุดท้ายการดื่มน้ำร้อนจะช่วยการดื่มน้ำน้ำอุ่นนะคะ จะช่วยให้ระบบหมุนเวียนของโลหิตของคุณทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะอืมมันสามารถลดบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ค่ะอืมน้ำอุ่นเป็นน้ำอุ่นเป็นการบำบัดทางธรรมชาตินะคะ ที่มีพลังมากที่สุดค่ะอ่ามันดีสำหรับการเป็นตะคริวนะคะ ในทุกๆรูปแบบค่ะ เพราะว่ามันช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดฝอย แล้วก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายนอกจากนี้นะคะ มันยิ่งมันยังคงช่วยบรรเทาการเจ็บปวดจากประจำเดือนได้อีกด้วยค่ะ ความร้อนจะช่วยให้กล้ามเนื้อนะคะ บริเวณหน้าท้องผ่อนคลาย ซึ่งมันจึงทำให้สามารถบรรเทาการปวดท้องปวดประจำเดือนในผู้หญิงได้นั่นเองนะคะ การควบคุมน้ำหนักค่ะ น้ำน้ำอุ่นจะช่วยให้ อุณหภูมิในร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยเร่งการเผาผลาญอาหารให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นวิธีดีที่สุดในการเผาผลาญพลังงานในร่างกายค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำอุ่นในตอนเช้าจะช่วยให้การทำงานของไตเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็ร่วมถึงอวัยวะอื่นๆ แล้วก็ในการขับถ่ายอีกด้วยค่ะ
คล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่ก็คือการเป็นผู้ให้ ขอให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงร่ำรวยความสุขถ้วนหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ อย่าลืมถ้าคุณชอบก็โปรดกด like ถ้าคุณถูกใจก็กด ติดตาม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ